เมื่อกปน.ได้เตรียมการต่างๆไว้พร้อมแล้ว เมื่อถึงเวลา แปดนาฬิกาของวันเลือกตั้ง ให้เปิดลงคะแนนเลือกตั้งโดยดำเนินการดังนี้ หนึ่ง เปิดฝาหีบแสดงโดยเปิดเผยให้เห็นชัดเจนต่อหน้าพยาน ว่าหีบบัตรเลือกตั้งเป็นหีบเปล่าทั้งสองแบบ สอง ปิดฝาหีบบัตรเลือกตั้ง ปิดเทปกาวผนึกรอยต่อภายนอก ใส่สายรัด สาม กปน.ไม่น้อยกว่า ห้า คน และผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่น้อยกว่า สอง คน ลงลายมือชื่อในแบบรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้ง สส ห้าทับหก สี่ ประธานกปน.ประกาศเปิดการลงคะแนนเลือกตั้ง การปฏิบัติหน้าที่ของกปน.ในการดำเนินการออกเสียงลงคะแนนนั้น จะแบ่งหน้าที่และความรับผิดชอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง กปน.ผู้ทำหน้าที่อำนวยความสะดวกบริเวณที่เลือกตั้ง มีความรับผิดชอบในการแนะนำการตรวจบัญชีรายชื่อ แนะนำให้ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งจำลำดับที่และจำหมายเลขผู้สมัครที่จะเลือก แนะนำการเตรียมหลักฐานแสดงตน รวมทั้งจัดระเบียบการเข้าไปใช้สิทธิ์ลงคะแนน และอำนวยความสะดวกคนพิการ ทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุ สอง กปน.ผู้ทำหน้าที่ตรวจบัญชีรายชื่อ มีความรับผิดชอบในการรับหลักฐานการแสดงตนจากผู้มาใช้สิทธิ์ และตรวจสอบว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับผู้มาแสดงตนขอใช้สิทธิ์หรือไม่ และเป็นบุคคลต้องห้ามใช้สิทธิ์ตามกฎหมายหรือไม่ ตรวจสอบเลขประจำตัวประชาชน ชื่อ ที่อยู่ตามลำดับที่ในบัญชีรายชื่อ เมื่อพบแล้วใช้ไม้บรรทัดทาบให้ตรงกับช่องลงลายมือชื่อ หลังจากนั้นให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงลายมือชื่อในบัญชีรายชื่อ ข้อพึงระวัง ให้ผู้มาใช้สิทธิ์ลงลายมือชื่อให้ถูกต้องตามลำดับที่ เมื่อผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงลายมือชื่อเสร็จแล้ว ให้จดลำดับที่จากบัญชีรายชื่อลงในกระดาษจดลำดับ พร้อมส่งมอบหลักฐานและกระดาษจดลำดับที่แก่กปน.ผู้มอบบัตรเลือกตั้ง สาม กปน.ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้ง คนที่หนึ่ง ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งแบบแบ่งเขตเลือกตั้ง มีความรับผิดชอบในการจดลำดับที่ที่ต้นขั้วบัตร และให้ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงลายมือชื่อที่ต้นขั้วบัตร และกปน.ลงชื่อที่ต้นขั้วบัตร หลังจากนั้นฉีกบัตรเลือกตั้งตามรอยปรุ และพับบัตรเลือกตั้งตามรอยพับให้เรียบร้อย ส่งมอบหลักฐาน และบัตรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งให้กปน.ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งคนที่สอง และแจ้งลำดับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง คนที่สอง ทำหน้าที่มอบบัตรแบบบัญชีรายชื่อ มีความรับผิดชอบในการรับหลักฐานและบัตรเลือกตั้งจากกปน.ผู้ทำหน้าที่มอบบัตรเลือกตั้งคนที่หนึ่ง แล้วจดลำดับที่ที่ต้นขั้วบัตร และให้ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงลายมือชื่อที่ต้นขั้วบัตร และกปน.ลงชื่อที่ต้นขั้วบัตร หลังจากนั้นฉีกบัตรเลือกตั้งตามรอยปรุ และพับบัตรเลือกตั้งตามรอยพับให้เรียบร้อย ส่งมอบหลักฐานแสดงตน และบัตรเลือกตั้งทั้งสองแบบ ให้ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และแนะนำให้ไปคูหาเพื่อลงคะแนน แล้วจึงเก็บกระดาษจดลำดับที่ไว้กับที่เสียบกระดาษแยกประเภทชายหญิง สี่ กปน.ผู้ทำหน้าที่ควบคุมคูหาลงคะแนน มีความรับผิดชอบในการจัดระเบียบเข้าไปใช้สิทธิ์ลงคะแนน อำนวยความสะดวกคนพิการ ทุพพลภาพ หรือผู้สูงอายุให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้โดยเท่าเทียมกัน สังเกตและแนะนำผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ให้มีการบันทึกภาพบัตรเลือกตั้ง แนะนำผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนพับบัตรเลือกตั้งให้เรียบร้อยก่อนออกจากคูหา และไปที่หีบบัตรเลือกตั้ง ข้อพึงระวัง ควรแนะนำมิให้ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เดินผ่านบริเวณหลังคูหาที่มีผู้ใช้สิทธิ์ลงคะแนนอยู่ และในกรณีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งลืมบัตรทิ้งไว้ในคูหา ห้ามไม่ให้กปน.นำบัตรมาหย่อนลงหีบบัตรโดยเด็ดขาด ให้นำบัตรใบนั้นมาเย็บติดกับสมุดรายงานเหตุการณ์ พร้อมบันทึกไว้เป็นหลักฐาน และห้ามไม่ให้นำมาขานคะแนน ห้า กปน.ผู้ทำหน้าที่คุมหีบบัตรเลือกตั้ง มีความรับผิดชอบในการควบคุมดูแลหีบบัตรเลือกตั้ง อำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งหย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบบัตรเลือกตั้งแต่ละประเภทด้วยตนเองให้ถูกต้องและครบถ้วน ควบคุมดูแลไม่ให้มีการนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้ง และระมัดระวังไม่ให้มีการกระทำผิดเกี่ยวกับบัตรเลือกตั้ง หก เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้ง มีความรับผิดชอบในการเฝ้าระวังไม่ให้ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนำบัตรออกไปจากที่เลือกตั้ง รักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยบริเวณที่เลือกตั้งและสถานที่นับคะแนน รักษาความปลอดภัยบัตรเลือกตั้ง หีบบัตรเลือกตั้ง เอกสาร และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องตลอดระยะเวลาจนเสร็จสิ้นภารกิจ สนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของกปน.ข้อพึงระวัง ในระหว่างเวลาลงคะแนนเลือกตั้ง ห้ามไม่ให้ผู้ใดเข้าไปในบริเวณที่เลือกตั้ง ยกเว้นผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เจ้าพนักงานผู้ดำเนินการเลือกตั้ง เป็นบุคลากรสำคัญในการจัดการเลือกตั้งให้เป็นไปโดยสุจริต เที่ยงธรรม และต้องอำนวยความสะดวกแก่ผู้ลงคะแนนอย่างเท่าเทียมกัน ดังนั้นต้องพึงระมัดระวังตรวจสอบความถูกต้องในการลงคะแนนให้เป็นไปอย่างถูกต้อง ละเอียดรอบคอบ เพื่อมิให้เกิดปัญหาในภายหลัง ไทยโหวต คนไทยพร้อมใช้สิทธิ์